สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับแม่มาอีกแล้วจ้ะ
จ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดอีหยังเนาะมาเบิ่งเด้อนี่ เนี่ย หาอะไรมา
หา
เว้าดัง
หาชัน
ๆ ไม่ใช่ที่หนูพูดเมื่อกี้เนี่ย หอยอะไรนะ
หอยเปี้ยง
หอยเปียง <laughs> จ้ามาหาหอยเปียงจ้า <laughs> ฝนตกลิน อันนี้เอาเสียมซ้อเอานี่พี่น้องได้แล้วนี่เห็นบ่ ได้แล้วแม่มาก็จะยุกพูนซอไว้ข้างล่างใต้ไอ้กล่องสีน้ำเงินข้างล่างเห็นบ่ เอ็มมาไปถ่ายอยู่เรือฝนตกลิน เห็นไหม จ้ะ เทแบบนี้นะ อยากถ่ายตอนเซาะหอยให้เบิ่งนะพี่น้อง แต่มันไม่มีคน จับกล้องให้ไหมมันถ่ายยาก จะใช้ลูกก็กลัวลูกด่าจ้ะเอ็มม่า ได้อีกแล้วเนี่ย โอ้ อันนี้ก็งาม อันนี้ก็ได้อันที่สองแล้วเนี่ย เอ็มม่าซีมาจับกล้องให้ถือกล้องให้มันเพราะว่าอยากกินไอศครีมมันพี่น้องคุณนะเห็นบ่ น้ำมันติงเนาะเพราะว่าฝนมันตกใส่เห็นบ่ค่อยชัดดอก แม่เอ็มมาจะสวะสวะเลยเด้อ นี่นะจ้ะสิโซะจังสิละเสียมเนี่ย จริงมันต้องมีคนจับคนหนึ่งจังถนัดจับอันนี้หนึ่งจับอันนี้อันหนึ่ง ช้อนลงไปข้างล่าง ก็เซาะถ่ายตรงนี้แหละลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ไม่เอาเยอะเอาประมาณ3-4 โล มันก็นักเนาะ3-4 โลก็ไม่ได้เยอะเลยมันหนัก เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันก็ได้แล้วเนี่ย เอาอีก โอ้โห ได้แล้วเอ็มม่า อันนี้มันเซาะง่ายเรือเขาออกไปมันไม่ต้องระวัง ว่าจะโดนเรือเขานะ มายังไม่ใกล้มาบัดนี้ ยังไม่ใกล้มา มันใกล้นี่ระวังเตะเสือกล้มเด้ เออนั่นแหละยืน
ให้เห็นแม่ไหม
บอให้เห็นต้นตรงให้เห็นแต่หอย ให้เขาดูตรงนี้ อุดระ โอ้โห หุ่นป้า อันนี้คือสิบ่พอแล้วว่ะพี่น้อง3-4 โลนี่คนไหนมา คุณน่ะมาปิดแล้วเหรอ
เอ็มมาเห็นอยู่
นี่ไงนี่ไงตัวอะไรนี่เห็นไหมนี่ นะพี่น้องแต่นี่ก็บ่3-4 โลก็บ่พอแล้วบ่เมื่อกี้ก็ได้ไปแล้ว3-4 ยวงแล้วเรียกยวงเนาะ เห็นบ่ไอ้มาตัวยัง กินได้อยู่บ่นั่น โอ้ยฝนก็ตกนะไอ้มา
เอ็มมาไม่รู้ที่มันฟอได้ไหม
ไม่อันตราย จับได้อะเอามาจับ FC เบิ่งหน่อยดู
โอเคเดี๋ยวก่อนนะ
คุณเอาไปเทก่อนก็ได้ปะ
ไม่
เอา ใส่มันดู
ให้ FC ดู
ให้ FC ดูดูอะไรเบิ่งปูน้อย เอ็มม่าว่าให้ FC ดูว่าสั่น ปูเล็กมาก ไปเอาไปวางไว้บัดนี้ เบิ่งดูพี่ปูน้อยบ่อยู่หั่น พอแล้วเร็วนี่พี่น้อง นี่จังไดเหรอ งามล่ำ เบิ่งแม่เอ็มม่าจะพายเบิ่งอันหนึ่งเอ็มม่ายางมากับแม่มาจะพายเบิ่งอันนี้ พี่น้อง นี่นี่นี่อยู่หมองนี่ เรือลำนี่เพิ่นบ่ได้เอาออกไปนานมากแล้วพี่น้องติดกับเรือแม่เอ็มม่าเบิ่งเด้อสิให้เบิ่งให้เจ้าเห็นบ่ หอยแมงภู่พุ่นน่ะ เยอะมากพี่น้องเยอะหลายเพราะว่าเขาไม่ได้ออกไปแล้วมันมาทำอะไรก็ไม่รู้พ่อกับแม่ก็เลยลูกมาเต็มเลยเห็นบ่เนี่ย หอยทั้งนั้นเด้อนี่เด้อ ซูมพุ่นน่ะ หอยทั้งนั้นหอยทั้งนั้น ใครชอบหอยก็มาแถวนี้ผู้ชายอ่ะ น่ะ น่ะ อ้อมตู่เรือเลยได้พี่น้องคุณ อ้อมตู่เรือไปพุ่นเลยเห็นบ่ ล้อมรอบเรือเลยเห็นไหมพี่น้อง <laughs> หลายคักหลายเนี่ยตัวนี้น้อย เดี๋ยวเราจะได้ถือให้แม่ดอก ถือให้เพิ่นเบิ่ง
อยากเห็นเอ็มม่าอยากดู
เบิ่งเลยแม่น่ะ
ดูที่มันมี
ดูสิมีอะไรไหม
อันนั้นอะไร
ใส่ บุลูไส้เดือนทะเลมั้ง ไหนดูซิเป็นยังไงไส้เดือนทะเลบ่พี่น้อง
เป็นดี
เออสัตว์เหรอเอาทิ้งลงทะเลงูติแมันบ่
ฮะ
บุลู <laughs> เดี๋ยวอีหลีมีสัตว์มีชีวิตอีหลีตัวหันไปล้างมือค่ะจะไปอันนี้ ล้างตรงนี้น่ะมือน่ะเปิดน้ำตรงนี้เลย ได้แหละเนาะ เปิดเลย เอออย่าเปิดแห้งผลไปล้างทั้งผล มันสิตกมันสิมาล้างทั้งนี้ เออล้างแล้วค่อยปิด จับไว้สิอย่าขยื่นสิมันจะไม่ได้ไม่ใช่ แม่ทำอันเนี้ยหนูทำไม่ได้หรอกเออ จับสองมือ บ่รู้ว่าสิได้หรือเปล่าเลยพี่น้องเพราะว่า <laughs> เอ็มม่าบ่จับบ่แข็งแรงแม่เอ็มม่าลองเบิ่งกันจับไว้หนักบ่ เดี๋ยวน่าจะเพิ่งยกนะลูก แม่ต้องดันก่อนปึ๊บ โอ้ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ยนั่นเด้อ๋อเอ็มม่าเก่งอยู่ลูกเก่งอยู่เอาอีกอย่าเพิ่งขึ้น อย่างเงี้ย หนูดันอย่างเงี้ย แห้งเล็กน้อยมันดันบ่ค่อยได้นะพี่น้อง หาง่ายบ่พี่น้องหอย แมงภู่ ก็ต้องซ้อนขึ้นมาสิมา เอายกขึ้นทีเนี้ย ยกได้บ่ มีแหน่พร้อมสลายทะเล ว้าวนี่ไง โอ้โหพอแล้วพออีหลีปะนี้พี่น้อง มาหลายแล้วต้องไปล่างไปอย่างอยู่บ้านอีกล้างหอยนะ
พี่น้องดู
พี่น้องเบิ่งอย่างปลาหยัง
ปลาเอ็ม
ปลาอะไรแม่เคยบอกอ่ะ
ปลา
ปลาดาว
ปลาดาว
ลูกปลาดาวที่นี่เนาะแม่ว่าโอ้ปลาน้อยสามอันเออปลาดาวน้อยสามอันมันมีอีกบ่สี่ ปูน้อยมีแล้วเอ็มม่า เด้ ปูน้อยมีอีกแล้วพี่น้อง
อันนี้เป็นที่เอ็มม่าเห็นเมื่อกี้
โอ้ยบ่แม่นมันมีหลายตัว ปล่อยลงทะเลพุ่นละ โอ้มันถือเสียแม่มาเบิ่ง หอยแตกจ้ะ
อันนึง
ตัวหนึ่ง เนี่ย วันนี้ออกอันตัวน้อยๆเขาก็บ่เอาเด้อ เอาน้ำเพลินเลย ตัวเล็กๆนี่เราก็จะเก็บทิ้งลงทะเลให้เขาเติบโตเนี่ย แต่เอาแต่แอะซัมเอ็มม่านี่แหละพี่น้องก็โยนทิ่มมาเนี่ย ลงทะเลไป อันเอาแต่หมากที่เนี่ยแม่จะมาใส่สวิงสวิงแล้วก็ล่าง
ป้าลี
อืมปูน้อย
พี่น้องไม่เห็นหรอก
น้องบ่เห็นหรอกมันไก่โพด
ไม่เป็นว่าลี
อืม อืมฮ้อนพี่น้อง เอาฝนตกแต่ว่าเอา รู้จักไหมเอานะอบอ้าวนะ
โอ้ยมันอ้วกกัน
อืม เอาทิ้งอันเนี้ยที่มันเปิดจังสิเพราะอย่างพี่น้อง นกมากินเวลาน้ำทะเลลดลงอ่ะนกก็มากินกินแล้วทีนี้มันก็ติดตรงแหนแหนตรงสลายมันก็ไม่หลุด แต่ก็นกกินไปแล้ว
อุ้ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยบ้านนี้
อืม เบบีเหรอ ไปล่าง
ไปมีแต่มันเยอะ
ถ้ามันเอาตรงที่ท่าเรืออย่างนี้พี่น้อง มันจะแบบว่าตัวมันจะไม่สวยนี่เห็นปะแต่ถ้าเราไปเก็บอีกที่หนึ่งอ่ะที่ทะเลอ่ะ ที่มันอยู่ติดกับดินอันนั้นมันจะล่างง่าย มันจะ ตูงามกว่านี้ อันนี้บ่ค่อยงาม นี่หอยอาจจะดำจะลายไปหน่อยนึงนะคะ หอยมังผู้เล็กมาให้เบิ่งนะพี่น้อง เบบีมันเห็นบ่ เห็นชัดบ่น้องพูดน่ะ จะสะอ่อนเนาะ นะแม่มากกับชิโยนลงทะเลคือเก่าดอกวะไปเบิ่งก่อน สะอ่อนเฮียงยังวะอุ้ยพุ่นน่ะ หมากน้อยๆหน่วยน้อยๆ เอาไปเฮ็ดกำไรแขนเนาะ โยนลงทะเลเหมือนเดิมว้า ล้างหอยจะล้างหอย มาให้ดูไม่ใช่ล้างหอยตัวเองนะ ล้างน้ำทะเลแล้วกลับไปบ้านเขาจะไปล้างอยู่บ้านอีก แล้วก็ต้มหรือนึ่ง
สวัสดีค่ะพ่อกับพ่อกับแม่เอ็มม่าคลิปหน้าจะ ค่ะคุณค่าที่กดไลค์กดแชร์แม่หนูนะคะบ๊ายบาย
นี่ สวัสดีจ้าบ๊ายบายเนี่ย มัน10 โลอันบนนี่ว่าเที่ยว3-4 โลเห็นบ่ เนี่ย สวัสดีจ้าบ๊ายบาย